ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มา เห็นเสาไหมคะลูกค้านะคะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอเสาสักนะคะ ลูกค้านะ เสาสักซึ่ง หน้าห้าหน้าหกนะคะ หน้าห้าหน้าหกทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ สิบสี่ต้นนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ ความยาวก็มีตั้งแต่สองเมตรแปดสิบสามเมตร แล้วก็สามเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้าสำหรับความยาวนะคะ อ่า ความสวยงามก็อ่า อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ลูกค้านะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคะ ลูกค้า สวยๆเหมือนกันเลยนะคะ สวยนะคะ ก็จัดได้ว่าสวยแต่ว่า ไม้เก่านะคะ ความสวยของเขาแบบ จะเต็มร้อยก็คงไม่ได้นะคะ ลูกค้านะ ความสวยชุดนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดสิบนะคะ ลูกค้านะ เจ็ดสิบนะคะ อ่า สำหรับอ่า ความสวยงามคือจริงๆแล้ว ชุดนี้ก็ ก็ใช้ได้แทบทุกต้นนะคะก็คือใช้ได้ทุกต้นเลยนะคะ นิชามาจัดโปรแบบว่า ถูกๆกันนะคะ ลูกค้านะสิบสี่ต้นเนาะ สิบสี่ต้นอ่ะเรามาดูลายกันนะคะ อ่ะเรามาดูลายสักใกล้ๆกันนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสวยๆอย่างนี้นะคะ อ่ะสิบสี่ต้น นิชาจัดไปอยู่ที่สองหมื่นนะคะ ลูกค้านะ สองหมื่น เท่ากับตกต้นละ พันสี่เองนะคะ ลูกค้า ถูกมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ โทรแล้วก็ทักหานิชาด่วนๆนะคะสำหรับเสาสักนะคะ นานๆทีนะคะ ถึงจะได้ราคานี้นะคะ ปกตินิชาขายอยู่ที่อ่า สามพันห้าแล้วก็สองพันห้านะคะสำหรับ อ่าหน้าห้าหน้าหกนะคะ ลูกค้านะสองพันห้าเราจะขายกันอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้อ่าเรามาจัดโปรกันนะคะ รีบเลยนะคะ ลูกค้า <laughs> ขอบคุณค่ะ